ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่ ผมสัญจร จากดอนเจดีย์ สุพรรณบุรี ดินแดนบ้านป่า นักร้องคนซื่อ พี่ชื่อสา ยันสัญญา เป็นเด็กบ้านนอกโคกนา เสียงโชคชะตา มากับเสียงเพลง ฟังเสียงเพลงร้องจากน้องคนใหม่ แม้นยามคุณว้าวุ่นสวงใน ผมกล่อมใจ คุณด้วยเสียงเพลง ยามไหนคุณสาว ผมเฝ้าขับร้องบรรเลง ขับกล่อมให้หายวังเวง ฟังเสียงเพลงแล้ว อย่าอาวรณ์ ก่อนหลับตาฝัน ฟังเสียงสายันสักหน่อย เปิดเครื่องรับค่อยๆ ผมจะคอย กล่อมให้คุณนอน หยิบวิทยุ วางไว้ที่ใกล้ใกล้หมอน นอนเถิดนะ คุณนอน นอนหลับฝัน ถึงสายัน สัญญา ฟังเสียงบรรเลงจากเพลงลูกทุ่ง ขอวอนแฟนบ้านป่าในกรุง โปรดช่วยพยุง ให้ความเมตตา เพราะความ จนยาก ผมจึงต้องจากบ้านมา ไม่มีเงินค่าเช่านา สา ยันสัญญา จึงมาร้อง เพลง